สวัสดีค่ะพี่น้อง เก็บเห็ดยามแลงค่ะ เก็บเห็ดยามแลงต่างแดนค่ะพี่น้องเบิ่ง น้องจ้าเห็ดมันปูแต่ดอกใหญ่ๆค่ะ โอ้โอ้ยุง เก็บเห็ดเก็บเห็ดค่ะพี่น้อง ป๊าดพี่น้องยุงกระไร เห็ดกระไร เก็บยามแลงค่ะปกติจะจะมายามมื้อเช้า ไม่ได้มาสองวันค่ะพี่น้อง ป๊าดเบิ่งดอกนี่ ไงค่ะค่ะพี่น้อง ใหญ่เต็มที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อนค่ะ เจออีกแล้วเจออีกแล้วพี่น้อง ใส่พุ่มไม้ใส่พุ่มไม้ อันนี้ แมงเบิดค่ะ เก็บก่อนค่ะเก็บก่อน เก็บเห็ดเก็บเห็ดจ้ะพี่น้อง เห็ดมันปูค่ะ เออโอ้ยน้ำ น้ำผ่านถุงมือ ถุงมือยาง ใส่เห็ดแบบแบบ ลงมองเห็ด ลงมองเห็ดลงมองเห็ด เดี๋ยวหามันก่อนค่ะ ลงมอง ได้เหงาใหม่ค่ะ ดอกกำลังงาม เจออีกแล้วจ้า เก็บเห็ดมัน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 พี่น้องมันทั้งยุงมันทั้งเห็ด เบิ่งเหงานี่เบิ่งเหงานี่ค่ะ ดอกยักษ์คัก สามดอก เบิ่งพี่น้องโตกินเห็ด อือ เอาจ้า มองว่าเคยอันมองอันเคยเกิดเกิดเบิดแล้วค่ะ น้องจ้า เห็นแวบแวบค่ะ พ่อพุ่มพูคนมา โอ้ยแม่งกินขามัน โอ้งามค่ะค่ะ โอ้ยฟังเสียงยุง สองดอกค่ะ น้องจ๋าเห็นแวบๆเหมือนเซฟเลย เซฟค่ะเซฟเซฟพี่น้องจ๋า ที่เป็นตะคาน บ่มีจ้ะค่ะเบิ่งอู้ตัวชักกัน กินเห็ดเชฟ เซฟค่ะเซฟ มาเด้อเก็บเห็ดพึ่งหวานค่ะ ทางนี้เอิ่นเซฟค่ะพี่น้อง มีดอกเดียว เจออีกแล้วจ้าอ้อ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 พี่น้อง โอ้ยยุ่งกับพ่อยุ่ง เก็บเห็ดกับบ่ได้งามค่ะ ปาดขากับบ่ได้ เปล่าน้ำยุ่ง ค่ะออกจุ้มกันเลย ไปเก็บกันค่ะ พี่น้องจ้าเก็บเห็ดเก็บเห็ด พอมันปูหลายก็เสพค่ะมื้อนี้ได้เสพสองดอกค่ะพี่น้อง นี่ค่ะมองนึง แพ้แหว่อยู่เป็นไผบ่ เป็นบ่ค่ะปลายไม้เจ้า พี่น้องจ้าเมื่อมันกินเสพ กินทักกินแน่ ได้หน่อยนึงก็เอาค่ะ กินเก่งคักค่ะ บรรยากาศยามแลงในป่าค่ะพี่น้อง กำลังขึ้นค่ะพี่น้อง ขาติดดิน ออกเป็นกลุ่ม โอ้ย ขุดเอาปานอีกระปูค่ะ เห็ดมันปูกับขุดเอาปานกระปู พี่น้องเบิ่งค่ะ กินนี่ค่ะ เป็นหมูเลยค่ะ เกียบเถาบ่ได้มาสองมือ พี่น้อง ได้มาสองวัน เซฟเถาคักเถาเนี่ยค่ะโอ้เสียดายที่เนาะ โอ้พี่น้อง เอาขาเอาขา ขาสวยๆค่ะ เอาขาไปแกงแรงนะ เถาเบิดค่ะแต่ขากับแกงอิ่มค่ะพี่น้อง <laughs> ดอกไงค่ะ โอ้ดอกนี้อยู่ในดินค่ะ เซฟค่ะเซฟ เถาเบิด เอาแต่ขามันค่ะพี่น้อง จะมากินขาเห็ด เอาขาไปแกงค่ะยำกรุบกรับกรุบกรับดีค่ะ ออกบ่ไก่หนทางจักเม็ด อันนี้มันปูมันปูค่ะ ตาพอดีพอดีกินเด้อค่ะเห็นมันปู มันนั่น สีคือกันกับใบไม้ค่ะคุณดอกหนึ่งค่ะ ต้นมอส นะคะ อีกดอกหนึ่งอยู่คุณค่ะ ใบไม้จ้ะ พออีกแล้วพออีกแล้วพออีกแล้วค่ะ โอ้ยเกิดแห่กันอยู่แน่น เอา ท่านปาดอยู่กระลม เห็ดเป็นโรคหัวใจพี่น้อง <laughs> มันนั่นเริ่มติอันแก่แล้วค่ะ ค่ะดอกนี่ มาเด้อค่ะเก็บเห็ดยามแลงพี่น้อง ยุ่งกะไล่เห็ดกะไล่ค่ะ เดี๋ยวทำมาลุ้นกันว่าจะสีได้หลายบ่ตายใหญ่มากค่ะพี่น้อง เป็นหมูเลยค่ะพี่น้องจ้า ออกเป็นหมูเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลยค่ะพี่น้อง ยุงก็เยอะเห็ดก็เยอะ เก็บเห็ดเด้อค่ะเก็บเห็ดยามมื้อแลงพี่น้องจ้า ดอกไงเต็มที่แล้วค่ะ เก็บก่อนเก็บก่อนค่ะ ค่ะเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง วางเป็นทางเลยค่ะ เก็บเห็ดเก็บเห็ดค่ะ พี่น้องจ้าเบิ่ง เก็บสามดอกหน่อยๆ ก็กระมัดจ้องอยู่ค่ะนี่ ออกเป็นกีมเลยค่ะ แต่ว่าแม่งร้ายค่ะ ตัวจอบกินเห็ด กำลังตุปุเลยค่ะ สามดอกสามดอก น่ารักมากค่ะ ดอกที่สี่ที่การ จ้ะ จะพอเห็ดตะไคร้ค่ะ เห็ดตะไคร้ดอกแรกค่ะ ดอกแรกของปีค่ะ สองพันห้าร้อยยี่เอ้ยสองพันยี่สิบเอ็ดค่ะ หน้าเขียวได้แก้วได้แก้วค่ะพี่น้อง พี่น้องจ๋าเห็นยังมั้งเมืองคักๆเซฟค่ะเซฟโอ้ยมีแต่ดอกผู้ให้ แมงแห้งกับปีนี้ รีมากินคักค่ะ กำลังอ่อๆอยู่ จ้าพี่น้องจ้า วันนี้ก็ได้พอสมควรอยู่ค่ะได้เครื่องตาไงค่ะพี่น้อง เห็ดมันปูเห็ด อัน ผึ่งหวานหน่อยนึงค่ะเห็ดกอเห็ดตะไคร้สองดอกค่ะพี่น้อง จ้าวันนี้ก็ สมมาผ้าควันนะคะ ไปกลับมาพอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะคะเก็บเห็ดกันยามแลงค่ะ ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามให้จ๋าด้วยค่ะจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวกลับบ้านก่อนค่ะค่ำแล้วค่ำแล้วค่ะ หกโมงกว่าแล้วค่ะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ